สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน unit ที่ 1 Happy New Year คลิปนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะคะนักเรียน เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถพูดโต้ตอบประโยคสื่อสารได้ นักเรียนสามารถบอกกิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่ทั้งของไทยและของชาติอื่นได้ นักเรียนสามารถบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตได้ ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 14 นะคะ เราจะมาศึกษาบทสนทนาของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายที่เป็นเพื่อนกันนี้นะคะ ว่าเขาพูดคุยอะไรกันบ้าง ขอให้นักเรียนจดความรู้ จดความหมายของคำศัพท์ลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ เด็กผู้ชายกล่าวว่า Hi Lily, how was your สงกรานต์ Hi Lily นะคะสวัสดี Lily How was your สงกรานต์ สงกรานต์ที่ผ่านมาของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เด็กผู้ชายเอ่ยทักทายเด็กผู้หญิงนะคะ พร้อมกับถาม ถึงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาของเด็กผู้หญิงว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง เด็กผู้หญิงตอบว่า It was great. It was great. มันยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เรามาดูคำศัพท์ของบทสนทนานี้กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำว่า was นะคะ ที่ครูทำเป็นตัวอักษรสีแดง was เป็นกริยาช่องที่2ของ is และ am นั่นก็คือ verb to be นั่นเองนะคะคำศัพท์ค่ะ ขอให้นักเรียนจดคำศัพท์หรือจดความหมายของคำหรือคำแปลลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ Vocabulary คำศัพท์ สงกรานต์ หมายถึงวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ วันสงกรานต์เป็นชื่อเฉพาะ เพราะฉะนั้นจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ ก็คือตัว S ใหญ่นั่นเอง ส่วนคำว่า great G R E A T great แปลว่ายอดเยี่ยมค่ะ เด็กผู้ชายนะคะถามต่อว่า What did you do? What did you do? คุณทำอะไรบ้างล่ะ ให้นักเรียนสังเกตคำว่า did did เป็นกริยาช่องที่สองของ do และ does นะคะ นั่นก็คือ verb to do นั่นเอง เด็กผู้หญิงตอบว่า I spend time with my family. In the morning, we gave food to the monks. Then I paid respect to my grandparents, and we ate lots of food together. I spend time with my family. ฉันใช้เวลากับครอบครัวของฉัน In the morning ในตอนเช้า We gave food to the monks. พวกเราถวายอาหารแด่พระสงฆ์ Then จากนั้น I paid respect to my grandparents. ฉันรดน้ำดำหัวปู่ย่าตายายของฉัน And we ate lots of food together. และพวกเรารับประทานอาหารร่วมกัน เรามาดูคำศัพท์นะคะ จากการตอบของเด็กผู้หญิงเมื่อสักครู่นะคะ มีคำศัพท์มากมายที่นักเรียนควรรู้ค่ะ Spend time หมายถึงใช้เวลา Family ครอบครัว In the morning ในตอนเช้า Gave ให้ Food อาหาร Monks พระสงฆ์ Then ต่อมา ถัดมา Paid respect ให้ความเคารพ Grandparents ปู่ย่าตายาย Ate กิน Together ด้วยกัน เรามาดูแต่ละตัวอีกครั้งนะคะ Spend เป็นกริยาช่องที่สองของ spend ตามด้วย time หมายถึงใช้เวลา Give เป็นกริยาช่องที่สองของ give แปลว่าให้ Paid เป็นกริยาช่องที่สองของ pay ตามด้วย respect หมายถึงให้ความเคารพ Ate เป็นกริยาช่องที่สองของ eat แปลว่ากินค่ะ เด็กผู้หญิงถามต่อว่า How about you?
สำนวน How about you? แปลว่า แล้วคุณล่ะ สำนวนนี้นักเรียนจำเป็นต้องจดจำนะคะ นักเรียนจะเจอบ่อยและใช้บ่อยทีเดียวค่ะ เด็กผู้ชายจึงตอบกลับไปว่า I spent time with my family too. We went to the temple and set some fish free into the river. Then we had a big water fight with everyone in town. It was so much fun. ตอบมายาวๆอีกแล้ว มีคำที่คุ้นเคยอยู่เยอะแยะนะคะ I spent time with my family too. ฉันใช้เวลากับครอบครัวของฉันเช่นกัน คำว่า too ต่อท้ายแปลว่าด้วยหรือเช่นกันนะคะ We went to the temple. พวกเราไปวัด And set some fish free into the river. และได้ปล่อยปลาลงแม่น้ำด้วย Then ต่อจากนั้น we had a big water fight. พวกเราก็ไปเล่นสาดน้ำกัน with everyone in town. กับทุกๆคนในเมือง It was so much fun. มันสนุกมากเลยล่ะ คำศัพท์นะคะ คำว่า temple แปลว่าวัด river แม่น้ำ everyone ทุกๆคน town เมือง fun สนุกสนาน คำว่า spent เป็นกริยาช่องสองของ spend นะคะ ตามด้วยคำว่า time หมายถึงใช้เวลา went เป็นกริยาช่องสองของ go แปลว่าไป set free เป็นกริยาช่องสองของ set free คำว่า set เนี่ย เขียนเหมือนกันทั้ง3ช่องเลยนะคะ แปลว่าปล่อยให้เป็นอิสระ ถ้านักเรียนจะปล่อยสิ่งใดหรือสัตว์ชนิดใดนักเรียนก็เติมไว้ด้านหลังคำว่า set และตามด้วย free นั่นเองนะคะ Had เป็นกริยาช่องที่สองของ have หรือ has ที่แปลว่ามีนะคะ Was เป็นกริยาช่องสองของ is และ am แปลว่าเป็นอยู่คือค่ะ เด็กผู้หญิงตอบว่า Sound good. ฟังดูน่าสนุกนะ Yes, I love สงกรานต์ ใช่แล้ว ฉันชอบวันสงกรานต์มากเลย คุณครูจะสรุปคำกริยาที่ใช้ในการพูดคุยกันเมื่อกี้นะคะ กริยาช่องที่ 1 is และ am กริยาช่องที่ 2 คือ was แปลว่าเป็น อยู่ คือ do does กริยาช่องที่ 2 คือ did แปลว่าทำ verb to do ยังเป็นกริยาช่วยทำให้ประโยคกลายเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธด้วยนะคะ has have กริยาช่องที่ 2 had แปลว่ามี และเป็นกริยาช่วยในสำนวนบางสำนวนด้วย spend กริยาช่องที่ 2 spent ตามด้วยคำว่า time แปลว่าใช้เวลา pay กริยาช่องที่ 2 paid ตามด้วยคำว่า respect แปลว่าให้ความเคารพ give กริยาช่องที่ 2 คือ gave แปลว่าให้ eat กริยาช่องที่ 2 คือ ate แปลว่ากิน และ go กริยาช่องที่ 2 คือ went แปลว่าไปค่ะ ในการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เราจะใช้กริยาช่องที่ 2 นี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ ขอให้นักเรียนทบทวนความรู้ ทบทวนคำกริยาช่องที่ 2 ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ